สวัสดีครับนักเรียน วันนี้วิชาภาษาไทยมีกิจกรรมนะครับ เรื่องอ่านคำ ไม่ใช่อ่านคำดูภาพแล้วก็มาตอบคำถาม นะครับ มาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกัน นะครูจะมีภาพในชุดนี้ทั้งหมด3ภาพครับ ภาพแรกเป็นร้านนะครับ เป็นร้านเพื่อนรัก น่าจะเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยง นักเรียนดูตัวละครก่อนนะครับ ดูตัวละครตามครูเลย มีมาลี มีป๋อม มีคาวี มีมีนา มีฟารีดา นะสองคนนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อมานะครับสองคนนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อมา แล้วนักเรียนดูนะครับ สัตว์เลี้ยงในร้านนี้ นะ สัตว์เลี้ยงในร้านนี้ ที่เราสังเกตเห็นได้นะครับ มีนกเขา มีปลา มีกิ้งก่า ที่เป็นชิสุบางแก้ว พุดเดิ้ล อันนี้คือพันธุ์ของสุนัข ครูว่านักเรียนน่าจะทราบนะครับ หลายๆคนอาจจะเลี้ยงอยู่ด้วย อันนี้เป็นกระต่ายนะครับ กระต่าย มาดูด้านนี้บ้างครับ มีนกแก้ว มีหนู นะครับ ในมือของป๋อมเนี่ยอุ้มสุนัขอยู่ในมือของมาลีเนี่ยถือกระต่ายแล้วจ่ายเงินก็แสดงว่ามาลีเนี่ยซื้อกระต่ายกลับบ้าน ทีนี้พอดูภาพเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนจำนะ นักเรียนจำ นะครับเมื่อดูภาพเสร็จแล้วดูหน้าต่อมาครับ ครูเอมีคำถามมาถามนักเรียน นะครับ5ข้อ สัตว์ที่ขายในร้านนี้ได้แก่ ป๋อมกำลังอุ้ม ฟาริดาเล่นกับนะครับข้อ3ในคอกมีหมาพันธุ์อะไร ข้อ4คนที่กำลังจะซื้อกระต่ายคือ แล้วข้อ5นกที่ไม่มีใครสนใจเลยคืออะไร นักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับว่าโอ้ยครูผ่านไปแล้วผมจะดูยังไงเดี๋ยวครูมีไฟล์ PDF ก็คือไฟล์ภาพนิ่ง ให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาตอบคำถามทีนี้ในการตอบคำถามก็เขียนแค่คำตอบนะครับใส่กระดาษคำตอบมาไม่ต้องลอกโจทย์ อันนี้คือชุดที่1นะครับอันนี้คือชุดที่1ต่อไปนะครับต่อไป นะต่อไปเดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับถ้ากลัวไม่ทัน อันนี้คือภาพที่1นะครับชุดที่1ภาพที่1นะร้านขายสัตว์เป็นแบบนี้นะครับดูเสร็จแล้วตอบคำถามอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจะมีไฟล์ภาพนิ่งให้นักเรียนได้ดูกันชัดๆเลยแล้วก็ตอบคำถามครูนะครับ มาต่อชุดที่2ครับ ชุดที่2ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากร้านเนี่ยมาเป็นในสวนบ้าง นะมาดูตัวละครก่อนเลยครับคนนี้ชื่อตาจือ อันนี้น่าจะมีเชื้อจีนครับชื่อว่าแป๊ะตี นะมีคุณยายแข็งแรงมากเลยครับกำลังวิ่งไล่ตีหมาอยู่ มีตาสี มีชาลี เขากำลังอยู่ในไร่ข้าวโพดนะครับกำลังเก็บข้าวโพดนักเรียนดูนะตาจือเนี่ย กำลังหิ้วข้าวโพดมาเพื่อใส่รถ นะครับรถคันนี้มีแป๊ะตีเป็นคนขับ นะคุณยายกำลังเอาไม้ไล่ตีสุนัขมันอาจจะไปคาบข้าวโพดมานะครับส่วนตาสีกับชาลีนักเรียนเห็นแล้วนะครับเขากำลังเก็บข้าวโพดส่วน3คนนี้ยังไม่ได้เอ่ยชื่อว่ามีชื่อว่าอะไร นะจำได้นะครับเมื่อจำได้แล้วมาหน้าต่อมาครับ ข้อ1เลยตาสีและชาลีกำลังทำอะไรนักเรียนก็ใส่คำตอบมา ข้อ2ครับมีเด็กช่วยกันเก็บข้าวโพดกี่คน ข้อ3ใครขับรถมาขนข้าวโพดไปตลาด ข้อ4ครับใครกำลังขนข้าวโพดขึ้นรถแล้วข้อ5ในภาพมีข้าวโพดกี่เข่ง นะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูนะครับ จะมีภาพนิ่งให้นักเรียนดูเพื่อเป็นการตอบคำถามเอาให้ชัวร์อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะอันนี้มันเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะนักเรียนจะอาจจะจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีไฟล์ภาพนิ่งส่งไปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง พร้อมนะครับชุดที่2ผ่านนะมาชุดที่3ครับ มาเป็นบรรยากาศโรงเรียนบ้าง นะครับมาเป็นบรรยากาศโรงเรียนบ้าง ดูในห้องเรียนเอาในห้องเรียนก่อนนะอย่าเพิ่งมองไปนอกห้องเรียนนะครับในห้องเรียนมีคุณครู คุณครูกำลังสอนวิชาศิลปะ นะอ้าวมีหมาเข้ามาด้วยหมาตัวนี้หรือสุนัขตัวนี้ชื่อว่าบัดดี้ นะครับในห้องเรียนนักเรียนชื่อ มาลี แล้วก็คาวีนอกนั้นไม่ได้เอ่ยว่าชื่ออะไรนักเรียนดูมาลีครับมาลีกำลังทำอะไร กำลังยื่นกระติกน้ำให้เด็กผู้ชายคนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร ส่วนคาวีกำลังหยอดกระปุกแน่นอนครับสิ่งที่ใช้หยอดต้องเป็นเหรียญเนาะ ทีนี้ในห้องเรียนโอเคครับนักเรียนดูนะ มีนักเรียนชายกี่คนช่วยกันนับสิ1คนนี้ก็น่าจะผู้ชายเนาะผมสั้น1 2 3 4ใช่ไหมนักเรียนชายมี4คน สาวๆบ้างนักเรียนหญิงครับมี1 2นักเรียนหญิงมี2คน ทีนี้มาดูนอกห้องเรียนบ้างครับ นอกห้องเรียนเนี่ยน่าจะเป็นสนามของโรงเรียน นะตัวละครมีตาจือ ตาสี ครูพละ มานะกับมานีมานะกับมานีกำลังทำอะไรครับวิ่งกระสอบนักเรียนน่าจะรู้จักการละเล่นแบบนี้นะครับเอากระสอบมาใส่แล้ววิ่งน่าจะเป็นชั่วโมงพละศึกษา ส่วนตาจือกับตาสีน่าจะกำลังเก็บลูกกระท้อนที่ใต้ต้นกระท้อน นะครับ พอเข้าใจภาพนี้นะเหตุการณ์มันน่าจะเกิดขึ้นที่โรงเรียน ทีนี้มาดูคำถามต่อนะครับ ข้อ1เลยใครยืนอยู่ใต้ต้นกระท้อน ต่อไปข้อ2ครับในมือมาลีมีอะไร ข้อ3คาวีเอาเงินหยอดลงใน ข้อ4ครับนักเรียนกำลังเรียนวิชา แล้วข้อ5ห้องนี้เอาเฉพาะในห้องเรียนนะครับข้อ4ก็เอาในห้องเรียนนะ ห้องนี้มีนักเรียนชายจุดๆคนแล้วก็มีนักเรียนหญิงจุดๆคน ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมีภาพนิ่งให้ดูเพื่อเป็นการทบทวนและก็ตอบคำถามของครูอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือชุดที่1จบแล้ว นะจบแล้วสำหรับชุดที่1ตอบคำถามมานะครับนักเรียนตอบคำถามมานะให้ตอบใส่กระดาษมาโดยไม่ต้องลอกโจทย์แล้วก็ส่งมาในไลน์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อภาพชุดที่2นะครับเดี๋ยวไปดูกันชุดที่2ว่ามีอย่างไรบ้างนักเรียนตอบคำถามมาด้วยนะครับขอให้ถูกต้องทุกคนด้วยสวัสดีครับ